อ้าวก็ขอกราบสวัสดีกันนะตอนนี้อยู่เกม GTA V นะผมโอเคนะซึ่งภารกิจก็คือให้เราขับรถนะครับโอ้นั่งผิดทางไปเนี่ยโอเคอืมทำอะไรได้บ้างเนี่ยโอเคไปที่ตัวเอสนะครับเออรถอย่างเฟียวเลยนี่เป็นภารกิจแบบต้นเกมนะโอโอเริ่มพังละเขับยังไงวะโอเคครับแบบนี้ ตัวเอสหรอมันต้องมาร์กบนแผนที่ก่อนไหมเนี่ยโอเคไม่ต้องมาร์กแล้วเรามันต้องมาร์กเอ้ยเหินเหินมันหลุดอ่ะหลุดกาควบคุมอ่ะการควบคุมยากอย่างนี้หลบเอ้าไอ้ขนาดาน,นี้ไม่ติดไปเล้วเลยเอาไงดีมาตัวนี้มีล็อกล็อกแร็กล็อก,อกแร,กร็กแบบนี้ชนเฮ้ยกระเด็น โอ้ไม่ได้ทำไม่ได้การแล้วต้องกลับไปรถที่เดิมโอ,โอเคนี่ต้องมารก,ก่อนมาเอาใจรู้ทางโอเคเร็วใส่้างหน้า มอไซค์ก็น่าสนใจเนะี่ยแต่มัน,นยังเป็นภารกิจไงภารกิจคือต้องเอารถยนต์ไงเดี๋วยวไซนี่เหรอม,มันมาขับยังไงเนะี่ยเอาเลี้ยวเข้ามุมเข้ามุมนี้ไม่ได้เหรอนี่ทุกเสาทุกเหลี่ยมอันนี้ตรงไหนตรงนี้ปะตรงนี้ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคุณไม่รู้ผู้อะไรไม่รู้เรื่องเลยเอ้าถ้าแปลเนี่ยโอเคนะครับไปเถอะ Let's go โอเคขึ้นมาน้องขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาไปเด้อ มาไหมเนี Come on. Come on hey, ่ยมาเร็วป okay. ุ๊บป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 ปปปป๊บปุ๊บปุ ทำไมันทางมันไกลอย่างเลยอะร้จะพังก่อนไหมเนี่ยพังไม่พังไม่พังมาขับยา,ยยาเยกเลยมันแบบเราต้องปล่อย W บ้างนะครับเ้ยเอ,อ้ยเอ,อ้ยมันจะได้มันจะได้ไดอ๋อต้องพยายามปล่อย W ด้วยอะไรน้องมาขี่มาแล้วไงต่อปุ๊บปุ๊บนี่คือตรงนะตรงอย่างเดียวเลยทีนี้ ายมันต้องเลี้ยวตรงนี้ระบบระบบเมืองระบบการขับรถเป็นยังไงเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้นี้เฮ้ยไทล์เราไม่เบีกไม่เบีกได้นะไทล์เราไม่เบีกนี่โอเคถึงแล้ว ไปไหนเพื่อนโอเคตามคนนี้ไปนะครับหาคนนี้หรือเปล่าใช่เพื่อนคนนี้ใช่เพื่อนอเป็นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเย็ดกระบะกระบะซิ่งก็มาโอเคครับรีดีครับรีไปครับรีไปครับรคบันนี้ปะมาคันเอาคันนี้เหรอ ไม่ใช่อ่อุ้ยแมวแมวแมวอุ้ยแมวฮัลโหลหูแมวตัวอ้วนมากนะครับนอาจากกินดีอยู่ดีแถวนี้นะนี่เต็มแมวต้องนอนอย่างนี้แหละถูกต้องละอ่ามีอะไรแถวนี้แถวนี้มีอะไร mình phải làm gì luôn hết rồi? Có ai đãi vậy nè? Oh oh đã. Một nát เรียบร้อยเรียบร้อยอะไรเนี่ยมีไหมเนี่ยมันจะมีค่าตรงนั้นนะครับเฮ้ยขวดก็มีขวดก็มี ตายทำไมตายอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอเอเอมื่อกี้ไม่ทันตัวเลยเมื่อกี้ต้องยิงต้องยิงทีนั้นนะเต้ต้องเซฟกระสุนแล้วแต่นี้ต้องเซฟกระสุน โ okay. อคไปี่ไหนบ้างขบนขบนข้บใช่ไหมนี่ยิงขายิงขาไม่ตายด้วย okay. โอเคโอ้ยแอบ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 ,บก่อนอืมอืมีมไมข้บนข เราจะเราจะไปเชื่อเพื่อนเราจะไปเชื่อเพื่อนอุ้ยอุ้ยังไม่หมดหรอวะนี่ตายไปบู๊บบูโอ้เพื่อนตอนนี้เพื่อนโดนยิงติดดักแล้วนเพื่อนอ่ะไปไป เอ้ยเ e ตุไ e มาเพื่อมาเพื่อมาเพืมามาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเลพื่อนไปไปสกูเพื่อนมาตอนนี้เขาต้องตามมอเตอร์ไซค์ไปนะครับไปดูว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่เราขี่ล่นๆเฉยมาเฮ้ยจริงจังเฉยจริงจังเฉยสตรอรี่จริงจังเฉยเฮ้ยมันมันจะหยุดมันจะหยุดนิ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้นี่วะ ของทางน้องชายยังไงต่อเหมือนเขาก็ขี่ช้าที่เราตามไม่ทันเนี่ยโอเคโค้งหน้าโค้งหน้าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหน้าเบรกโหเบรกยี่เนี่ยขนาดเบรกแล้วเนี่ยแต่กลางพังเรียบร้อยโหูเล็งได้เล็งได้ไม่ขี่ไปไแล้ววะ มันถนนสายไหนนะอ๋อสายนี้นโอ้สอรี่เพื่อนสอรี่สอรี่เพื่อนทำไงี่ไงคิดเราต้องต้องฆ่ามันใช่ไหมหรือว่ายัางไงฆ่ามันไม่สุดเนี่ยทำเควสพลาดแล้วเนี่ยทีนี้อ้าวรถดรถดก็ไม่เป็นใจแล้วเกินยาของทาง่าน มาครับจูนยังไงต่อมันเราแบนขึ้นมาคนนี้ก็ได้นะของข้าเอื้อเอือโอ้ยเนี่ข้างหน้าข้างหน้าเห็นแล้วเห็นเป็นตัวละ,ละ,ละขาวๆมันขี่ไปไหนเน,นี่ยเราชนมาชนเลยชนเลยแล้วว่าเราชนเลยหรืออะไรชนเลยชนเล,นเลอยเลอุย้ยอีกน,นิดเดียวเอง อ้าวเสร็รียบร้อยและเจ็ดออนไบ์โอเคไปนะครับพี่ครับคาเวสเหรอทำอะไรอ่ะเป็นล้างรถเหรอไปไปไปไม่รู้ว่าถ้าเราขับไปไหนนะแล้วก็ขับไปแล้วกันเดี๋ยใช้เมาส์ก,กันบ้างครับ เราต้องขับเลนนี้ดิเออขับมาไปที่ไทยเลยฮัลโหลเราต้องขับให้ชา,ายน้ำมอไซค์เพราะมันตายง่ายมากนะมอไซค์เนี่ยเฮ้ยอ๋อนี่มีร้านขายปืนแถวนี้เลยนะอีกเมืองก็ยังใหญ่พยาเฮ้ยจะมาตัดหน้าได้ไงเนะี่ยไม่เปิดไฟเลวเลย ไกลมากมเาลยเนี่ยไอลานล่างรถเนี่ยแมวตรงนี้หนึ่งแมวปาดปาดหน้าเค้กเอ้ยเราต้องโดเราต้องเลี้ยวตรงนี้นะนี่ตัดเลตัดเขาเรียกว,ว่าตันตัดเลนะครับแหน,น,น่คืออะไรอ๋อเลี้ยวเลี้ยวขวาตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ขวานี้ขวานุ่น แต่กลางดิฟเออปากกระจกข้างไปแล้วทีนี้วิวเขียวก็เลี้ยวโค้งหน้านะครับปิวแล้วการปาดเข้ามุมไม่าต้องขับแบบ ยึดยื้ยึดยีตรงนี้ได้โอ้โห,โ,หโหถึงแล้วแล้วไงต่ออ้าวคนนี้มาแล้วเหรอเนี่ยมีค้างคสีนะครับผมเอามิชชั่นสำเร็จเฉยเรานี่มันก็เก่งนะเนี่ยเก่งบ้าเลยล่ะขับอย่างมั่วนี่รูปเราใช่ไหมเนี่ย ไอ้รุ่นเราก็เอาเรื่องอย่างรุ่นเราเนี่ยไม่เราจะไปเอาคันอกดีกว่านะครับคันอกน่าจะแรงกว่าอะออโอไฮโอใช่ในจีนทีเทสสอะ่ะคือเราสามารถขโมยเงินได้นะพวกเนี้ยนี่ CJ ป่ะนี่ของเงินได้ไหมันจะมีเงินออกมาไหมเงินจะมีเงินออกมาไหม,มเงินออ เราไม่มีเงินออกมาได้ไงอ่ะแทบไม่มีเงินออกมามีเงินไหมขอเงินหน่อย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 เฮ้ยนี่ไง13โดอลลาร์โอเคอ๋อติดหนึ่งคดีด้วยทีนี้เอาไงอ่ะทีเนี้ยไม่เราเราเรา,เราไม่โกรธแล้วเราไม่โกรธแล้วขอคันตึงๆขอคันตึงๆ อันนี้คือตึงเสือใช่ไหมเนี่ยมนนมาคันนี้ตึงเสือละจะซิร์ฟนะครับปุ๊บ,บมันดีฟได้ไหมคันเนี้ยดีไม่ได้กด C อ๋อดูมองหลังยกยกดรอได้ไหมยกไม่ได้วุ้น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 เบร์นย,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 ยากมีไง เออเดี๋ยวเข้ารถพ่วงอ่ะเอ,อ้นี่มันอะไรสเตเดียมอะไรเนี่ยอารีนาอะไรวะโอ้ยมิสแดงอารีนาอาจจะเป็นสนามสักอย่างไม่รู้แฮะรถยนต์นา่นาสนใจนะรถที่แบบสปอร์ตสปอร์ตอ,อีกไหมเนี่ยในโลกนี้ก็เทนวเนี่ยลงมาเลยไปเลยะครับพี่ครับ ทาทางมะลายเออนี่ประเทศไทยอ่ะประเทศไทยข้าทางมะลายมันอันตรายรู้ไหม hey, okay. โอ้ทางด่วนเหรอนี่เขาเรียกว่าการติกแทกโอ้นี่เรรถรถมันทนไงทนที่ไหนอาจจะพังแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวแรงะน่ะไม่ใช่นี่ลดครอบครัวน,นะครับลดครอบครัว ขับช้เนี่ยแล้วแถนี้มันมีงานอะไรทำไหมตำรวจนี่วะนายตำรวจมาเราต้องสู้ตำรวจแล้วครับจัาหนี้เอ้ารถไปไหนรถรถไปไหนรถเออเออเอเออเออเออเเออาอะไรว่ารถเฮ้ยรถ มันกลัวนะครับรถมันกลัวผมอ่ะเออผมมาเกิดที่ไหนเนี่ยโรงพยาบาลเน่เลยรถไปสิบห้าเหรียญที่ขโมยมาเมื่อกี้ก็ขโมยไปและถ้าเธอนี้มันมีอะไรให้เอาไหมเนี่ยโอเคปืนยังอยู่เนาะยนนี่คือการป้น อะไรคะขอค่าถนนนะคะขอค่าถนนหน่อยเออนี่แหละข้ามนแบบโปรเฟสชนออันแนลนี่คันนี้คันนี้ดูเหมือนแรงนะครับเนี้ออออยอ้าวไอ้รถคันนี้ไปแล้วผมเนี่ยอะเอเอเยิงได้เดินแบบไม่ไม่โอ้ยตีคดีละ กันจะบอกว่าไม่ดีคดีมาๆผมจะสู้ตำรวจเองมาผมรีบิวศูนย์รอละผมรีบิวศูนย์รอละขอคันนี้ขอคันนี้ลูกกันบางไนดะ้ไหมจะได้ลูกกันบางอะ่ะนี่คันนี้คันนี้คันนี้มปลูกกันบางให้ผมได้นี่อาชญากรรมแบบโน่หนึ่งเขากำลังกำลังต่อส่งต่อสายเลย แนวตำรวจมีตำรวจเลยข้างหน้าข้นาข,นาขนาอ๋อตำรวจดักอยู่ข้างหน้านู่นนะครับหนึ่งดาวน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรือเปล่าหรือว่ายังไงต้องเอาสองดาวใช่ไหมต้องเอาสองดาวใช่ไหมหรือ,อยังไงโอ้โหปราชญ์นี่นเราขี่มาเราก็ดิฟ ตีตัวนี้ก่อนหนึง่งครั้งแล้วก็ชนเลยเรากลับไปชนกลับไปชนกลับไปชนกลับไปบัมมาดิตอรอจว่าไงหลบหลบหลบหล,ลบสักนิดหน่อยแล้วก็เรียกไป Ôi bà ma chà, ma thật Có ma có ma băng ạ Ô hô, yên chạy, chạy เดินทำมันตายอย่างเงี้ยเอาละเกิดที่เดินมาละเกิดลงบ่ายอีกแล้วออชีตเฮวิโกเกนเนี่ะต่อยอยังไงอ่ะต่อยต่อยเอาไงเอาไงอเอาไงต่อยเนี่ยเอาไง ไม่เอาอะไรเลยไม่เอาซรงอะไรเลยตายแล้วเนี่ยมีเงินไหมมีเงินไหมไม่มีเงินนี่มันน้ำนี่วะเอออืมก็าหาคนรวยนะคนนี้นะคนนี้จะรวยคนนี้น่าจะรวย,นนนนรวยผมว่าคนน,นี้น,น่าจะรวยน่าจะรวยน่าจะรวยบ้างแหละน่าจะรวยบ้างแหละรวยรวย ขอเงินขอเงินโอ shit o shit ผมไม่ทำคุณตัวผมไม่ได้ทำนะ Oh shit นี่นี่มืนมืนมืนหลบมืนมืนมืนเอ่อเอ่ออืมอืม นีเงินขอเงินหน่อยขอเงินขอเงินโอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ที่คุยไปเลยแบบเนี้ยโอ้โหเยอะอย่างเงี้ยเอขึ้นยังไงวะตอนเนี้ยหลบหลบวะจะไปหลบปืนได้ยังไงเนี่ย